นี่สุด สุดกว่านี้แน่นอนครับ วันนี้ก็ไล่รอบ โอ้โห โอ้โห โอ้โหรถอะไรเนี่ยพี่น้อง โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยคือเท่นะวะ ฮู้ ฮู้ อ่ะสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามาเดินทางมาถึงอำเภอวังน้ำเปรี้ยวเลย อือฮึ โอ้โห มันเร็วเหมือนกันด้วย อือ ผมแม่พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้เราอยู่อาสนาม อะไรไม่รู้พี่น้อง วันนี้เป็นวันซ้อมนะครับพรุ่งนี้วันแข่งจริง โอ้โหมันแรงมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าเรียกรถอะไรนะ เป็นงานอ่า meeting แข่งรถจิ้งเหลนไฟครับนี่ วันนี้เป็นวันซ้อมครับถ้าพรุ่งนี้รถเยอะกว่านี้อีกนะพี่น้องนะ โอ้มาอีกแล้วพี่น้อง อีเขาเรียกรถอะไรเนี่ยแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ มันอย่างเท่เลยอ่ะ โอ้ดูขับมาแล้ว วันนี้เป็นวันซ้อมนะครับ เดี๋ยว เขาจะลองครับ ไม่รู้รถอะไรไม่รู้แต่บอกเลยว่าเท่สุด มันเท่สุดๆเลยนะทุกคน มันเจ๋งดีอะ อย่างเฟี้ยวเลย อืม เราถามพี่เขาเขาเรียกรถอะไรคันนี้ มันหน้ายาวๆครับ มาซ้อม พี่เขาเรียกรถอะไรเนี่ย เขาเรียกรถอะไรเนี่ย
หน้ายาวครับ
หน้ายาว
คานสาม
ขานสาม โอ้วันนี้วันซ้อมเหรอ วันนี้ซ้อมพรุ่งนี้เอาจริงใช่ไหม โอ้ ทำอะไรมั่งครับพี่
ก็แต่งรถ
open อ๋อชุด open ครับ เอา โอ้ มันไวมากเลยนะ อือ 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 โอ้โห ไม่ธรรมดา ไปยิ่งกว่าพายุอีก ไปยิ่งกว่าพายุอีกพี่น้อง เดินไปดูหน่อยดิ มีหลายรุ่นนะครับพรุ่งนี้บอกเลยว่า หลายรุ่นแน่นอนครับความมันนี่บันเทิงครับพรุ่งนี้ นี่เขาก็มาลองมาเทสรถกันก่อนครับ เขาจะลองกลับมาหรือเปล่า นู่นนู่นนู่นเห็นไหม มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำไมมันปัดอย่างนั้นวะ โอ้ โอ้ชุดโอเพ่นครับ ไม่ โอ้ นี่ครับรถจิ้งเหลนไฟครับทุกคน แบบนี้แหละ เห็นเล็กๆแบบนี้บอกเลยวิ่งได้เป็นร้อยกว่าครับ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้มันแรงเกิน สามคานครับ พี่สวัสดีครับ โหนี่ครับจัดสองรุ่นเลย ดูครับสเปค แจ๋วเลยอ่ะ เครื่องสูบเดียวนะครับผม แต่บอกเลยว่าความแรงนี่จุใจแน่นอน อืม สามคานครับเขาว่าสามคานนะ ชุดโอเพ่นครับ วิ่งโอเพ่น นี่ก็กำลังจะใส่เครื่องครับ นี่ นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับสนามกไก่อยู่นะสุดนู่น น้อง สุดเลยครับแต่ไม่รู้ว่ากี่ร้อยเมตร แต่วันนี้ก็เป็นวันรองนะครับวันซ้อมพรุ่งนี้เป็นวันแข่งจริงครับ พรุ่งนี้บอกเลยว่าความมันนี่สุด สุดกว่านี้แน่นอนครับ วันนี้ก็ไล่รอบเครื่องไปรั่วยางหน้าจะไม่แตะพื้นอยู่แล้วแค่สตาร์ทเครื่องนะ <laughs> นี่ระบบเกียร์ครับ อู้ดูมันสั่นแรงเหมือนกันนะ นี่ก็ นี่แหละครับต้องมาลองวิ่งอยู่หน้างานครับ ถ้าไหนมันเป็นติดขัดอะไรก็ได้ standby หน้างานได้นะครับ บอกเลยว่าเครื่องแต่ละเครื่องนี่มีแต่คันสุดๆครับผม สุดทุกคันแน่นอนอู้ไม้แก้วนู่น ไม้แก้วไม้แก้ว นู่นๆครับ ตรงนู้นก็สามคันเหมือนกันพี่น้อง กล้องหันไม่ทันเลยอ่ะ อืม สุดทุกเกียร์ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม